สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ ไก่แม่ตัวนี้ก็11 โตเหลืออยู่ 1 2 3 4 8 โต ถึกแมว กัด ตัวเถิกอยู่ประมาณ4 โต นอกนั้นตัวแม่หมด อันนู้นก็สีสาสองตัวนี่สีสางามๆร้อยกำลังเล่น นี่ก็เริ่มไล่ตัวเมียแล้ว สองตัวนี่ บางนี่ก็งามครับนี่สาตัวนี้ อันนี้ว่านเขาให้มันแล้วนี่ หมวกแดงตัวนี้ก็สูงครับนี่ แดงตัวนี้ก็ร้อยสูงครับนี่ ตัวนี้ก็สิไปพุ่นละ25 26พุ่นละหมวกแดงตัวนี้ บักแก้ขาวตัวนี้โอ้ผมเห็นมันตีแล้วตีดีดีครับนี่บักขาวตัวนี้เร็วครับว่า ปิ้วๆเลย นี่ก็บักเยี่ย เยี่ยแดง นี่เยี่ย หัวมันสิหล่นมัน ตีกันได้หน่อย นี่ครับบักนี่ เห็นมันตีกันครับ ไอ้คอกอื่นหรอกเร็วครับปิ้ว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 เลย ซุ่มหนึ่งก็สิเข้า สวนไปแล้ว นี่อีก นี่ก็บักสา ศีสานี่มีหลายตัวอยู่ศีสา อันนั้นก็บักเยี่ยเข้า ศีสาก็สิมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนี่ล่ะ ฝนก็สิเศร้าคักแล้วล่ะเนาะฝนน่ะ โอ้ว่างก็ตกลิ้น นี่ก็บักเขียว เขียวตัวนี้ก็อยู่ประมาณ5 เดือน บักแดงตัวนี้ก็งามครับนี่ ต่องาม อันนั้นก็บักเข้าบัก เหี้ยเข้า หัวเขียวตัวนี้งาม เหลืออยู่ตัวเดียว แข้งก็งาม ซุมนี้ก็มาอีกแล้ว นี่บักแดงตัวนี้ก็ร้อยสูงนี่ มันละไป25 26กันละกำลังพอดีครับ มันก็บักสายอีกตัวหนึ่ง นี่ก็บักแดง แดงตัวนี้ก็งามนี่บักแดงตัวนี้ หางมัน บานๆดี ไก่แม่ลงตุ้มนั่นก็งอนตั้งๆงามๆซะดอก ซุมนี้มันสิอยู่ทางสวนครับนี่ซุมหมู่นี้มันสิอยู่ทางสวนบ่ทันหว่านข้าวอยู่ทางสวนเนี่ยมันก็มากินอยู่ทางสวน เพราะมีตัวนั่นคุมมันก็เลยบ่ไป บักแดงสองตัวนี่สูงนี่บักแดงอีตัวนี้ก็ใหญ่นี่ บักแดงตัวหนึ่ง นี่ซุมนี้ใกล้7 เดือนแล้วครับเนี่ย7 เดือนนี่ล่ะ นี่ก็ตอออกแล้ว ตอออกกำลังงามๆนี่ นี่ พุ่น ออกไปพุ่นไปสวนกันพุ่นมากำลังมาอีกครับ ขามไปทางพุ่น กำลังแลนมาอีก2-3ตัว กลุ่มนี้ของเขาเนี่ยกลุ่มนี้ที่ว่านเขาไปข้างหลังนี่มันสิมากินข้างหลัง สีแดงอะหลายตัว ไก่ก็เริ่ม เหลือน้อยลงแล้วล่ะครับเพราะเพิ่นสั่งทุกมื้อ มื้อนี้ก็มีส่งอีกครับนี่มีส่งไอ้ หนองบัวลำภูตัวหนึ่งครับไปร้อยเอ็ดตัวหนึ่ง ไปส่งแต่เมื่อวานเนี่ยรถเพิ่นบ่แล่นเมื่อวานรถเพิ่นบ่ แล่น ก็เลยส่งมื้อนี้2ตัว หนองบัวลำภูครับไปร้อยเอ็ด นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนี่ แม่ตัวนี้งอนงามครับ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ครับ คนก็อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้อยู่ทั้งหลังบ้าน อันนี้ก็บักษาครับนี่บักษานี่ครับอยู่ประมาณ2 โล 2 โล 4ครับ พอสนามมา6 เทีย แต่ว่ามันปีกแว่งน้อยหนึ่งบักษาตัวนี้ ต่อกำลังงามครับต่อกำลังแหลม ร้อยกำลังเล่นครับบักษาตัวนี้ บักแดงตัวนี้ก็ลงน่วมไว้แล้วครับ2 โล 6ครับเนี่ย ลงน่วมไว้แล้วอันหนึ่ง บักนี่แข็งงามครับเนี่ย บักแดงตัวเนี้ย ลงน่วมไว้แล้ว2 โล 6บักเยี่ยตัวนี้ก็2 โล 5ครับ ปั๊ม แล้วเทียนหนึ่งครับบักนี่มันเร็วครับนี่ มันวอบมันแวบเป็นครับบักเยี่ยตัวนี้ อันนี้บักเยี่ยตัวนี้2 โล 5ปั๊มไปแล้วเทียนหนึ่ง เร็วครับ วับแวบเป็น ตัวเนี้ย <coughs> แล้วก็มาบักสาตัวนี้เป็นไก่นมครับ ตัวนี้มันงามครับผมว่าจะเอาไว้เล่นเองนี่มันงาม หุ่นมันก็ดีพร้อม แล้วก็บักแดงตัวนี้บักแดงตัวนี้ส่งไอ้หนองบัวลำพูมื้อนี้ล่ะครับเนี่ย ปั๊มมาแล้วเทียนหนึ่งนี่ครับ หนาว่าเป็นหยังเลยแต่ว่าครูต่อสู้หน้าดำหมด2 โล 5ครับ ร้อยงามๆแดงหางขาว เยี่ยนี่ก็งามเด้อครับนี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ